ทัวร์นาเมนต์ No EX ที่มีผู้แข่งขันเข้าร่วมเยอะที่สุด สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Victory นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วง Victory New วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูทัวร์นาเมนต์ของ FrogEX Monthly NOEX ครับครั้งที่ 2 ชิงเงินรางวัลทั้งหมด 30 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ในทัวร์นาเมนต์นี้นะห้ามใส่โปเกมอน EX เลยนะครับทุกคน แล้วก็มีผู้แข่งขันทั้งหมด 169 ท่านด้วยนะครับ ผมก็มองว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยที่ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงนะครับ เรามาดูก่อนนะว่าทั้ง 169 ท่านนะเอา deck อะไรมาเล่นกันเยอะที่สุดครับผม อันดับที่ 1 เลยนะครับ จะเป็นตัวแมกนีโซนกับสกาโมลี่ครับ 32 คน win rate 57 ครับ อันดับที่ 2 เป็นแลมพาโดสลูคาริโอ 30 คนนะ win rate 39 นะครับผม อันดับที่1นะผมเข้าใจนะว่า win rate น่าจะต้องเยอะอยู่แล้วว่า deck นี้เก่งนะ แต่แลมพาโดสผมไม่น่าเชื่อเลยว่า win rate เขาจะเหลือแค่ 39 นะจริงเขาก็เก่งมากๆนะครับผม แต่ว่าผมอาจจะมองว่าเวลาเขาเจอ EX เขาได้เปรียบนะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาสู้ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มี EX เลยเขาต้องปราบถึง 3 ตัว ก็อาจจะเล่นได้ลำบากมากขึ้นนะครับผม อันดับที่ 3 จะเป็นแมกเนโซนกับตัวคาบิกอนครับ 15 คน win rate 50.6 นะครับ แล้วก็อันดับที่ 4 นะครับ จะเป็นเก็กโคงะกับ Origin Form p a l g e a 8 คนนะ win rate 61.7 นะครับ อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 เขาเล่น deck นี้ครับทุกคน อันดับที่ 5 นะเป็นไคริวดูดิกอนนะครับผม 7 คน win rate 39 ครับ อันดับที่ 6 นะครับเป็นบัสติโอดอนกับสกาโมลี่ครับในสายป้องกันเลยครับผม 5 คนนะครับ win rate 48 ครับ แล้วก็อันดับที่ 7 นะครับผมจะเป็นตัวแลมพาโดสกับฮิปมอนลีฟ3คน win rate 46 ครับผม แล้วก็อันดับที่ 8 นะครับจะเป็น Origin Form พาวเกียกับมานาปี้นะครับผม 3 คน win rate 61 ครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแต่ละ deck เพื่อนเอาไปเล่นเป็น deck มีมได้นะครับ เผื่อสนใจนะเอาไปเล่นฮาฮาขำๆก็ได้ครับผม เพราะว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ก็เขาก็เล่นกันขำๆอยู่แล้วครับทุกคน ครับ แล้วก็อันนี้เรามาดูเส้นทางของผู้ชนะกันเลยนะครับ ในรอบ 16 คนนะครับผมเขาเอาชนะ deck แมกนีโซนกับสกาโมลี่นะครับผมมาได้ 2-1 ครับผม ในรอบ 8 คนเขาเอาชนะ deck บัสติโอดอนกับสกาโมลี่มาได้ 2-0 ครับ ในรอบ 4 คนเขาเอาชนะแมกนีโซนกับสกาโมลี่มาได้ 2-1 ครับ และในรอบชิงนะครับเขาเอาชนะ deck เก็กโคงะกับ Origin Form พาวเกียมาได้ 2-1 ครับ ทุกคนก็ค่อนข้างสูสีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับผมของ deck อันดับที่ 1 อันดับที่ 8 กันเลยนะครับผม อันดับที่ 1 อันดับที่ 2 เขาเล่น deck เดียวกันนะครับ ก็คือเก็กโคงะกับ Origin Form พาวเกียครับ อันดับที่ 3 นะครับจะเป็นตัว m a g n e s o Skarmory อันดับที่ 4 จะเป็นเก็กโคงะครับ อันดับที่ 5 จะเป็นแลมพาโดสลูคาริโอ อันดับที่ 6 จะเป็นตัวลูคาริโอกับฮิปมอนลี อันดับที่ 7 นะครับเป็นอิเล็กติเวียกับสโนแลกนะครับผม อันดับที่ 8 เป็นบัสติโอดอนกับสกาโมลี่ครับทุกคน ก็เอาฮาแล้วกันนะครับผมขำๆนะทุกคนแบบไม่ต้องจริงจังมากเพราะว่ามันเป็น no ex นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ deck ไหนก็เอาลองไปเล่นแบบว่าในrank mode ก็ได้ครับ <laughs> เล่นทีนี้ <laughs> อาจจะร่วงว่าเอาไปเล่นแบบขำๆดีกว่าครับในโหมด global นะทุกคน อันดับที่ 8 นะครับ เป็น deck บัสติโอดอนกับสกาโมลี่ครับทุกคน อันนี้นะครับเขาได้ใส่ตัวโปเกมอนทูนะครับมา 4 ใบนะ เป็นเจนเคฟ2ล็อกกี้โฮมหมด2นะ ผมก็ถือว่าดีนะ คือเราใส่มาเยอะเนี่ยก็ให้สกาโมลี่นะเขาเล่นง่ายๆเนาะครับเผื่อการ์ดไม่ขึ้นนะครับผม เมื่อเขาแปะ1จี้ตี 20 นะครับ แต่ว่าถ้าเขาใส่โปเกมอนทูเนี่ยบวกอีก 30 damage กลายเป็นหม่งไปที 50 damage เลยนะครับ จัดว่าเป็น aggro ที่แรงมากๆในช่วงต้นเกมนะครับผม แล้วก็ยังไงนะ ถ้าเล่นกับบัตติโอดอนนะครับ ในการที่เราเล่นคนแรกยังไงสกาโมลี่ก็ต้องออกตัวแรกอยู่แล้วครับผม ครับแล้วทับหลังของเรานะครับเขาก็จะลงตัว Armor Fossil ไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อย Evo นะเป็นตัวชิลดอนนะครับผมแปะ2ตี 50 นะครับ แล้วก็เมื่อ Evo นะเป็นบัตติโอดอนนะแปะ3ตี 80 นะค่า retreat เขาเยอะถึง 4 นะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอาตัวนี้ขึ้นไปตีแล้วนะครับผมมองว่าไม่มีโอกาสได้ถอยมาทุกคน คือน่าจะเล่นจนตายอะครับผม อันนี้เขาบอกว่า ability ตัวนี้นะครับ เมื่อมีโปเกมอนนะครับ attack เข้ามาที่ตัวนี้นะครับผมโจมตีมาเนาะถ้าเราทอยได้หัวเมื่อไหร่นะครับผม damage จะลดไป100เลยครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามมี damage 50 ตีมา ถ้าทอยได้หัวปุ๊บกลายเป็น damage 0แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามอาจจะเป็นตัวกิราติน่านะครับเขาอาจตี 130 มาเงี้ยทุกคน ถ้าเราทอยได้หัวปุ๊บนะครับ damage ก็จะเหลือแค่ 30 ครับผม แต่ถ้าเราทอยได้ก้อย เราก็รับ 130 เต็มๆครับทุกคน ผมก็มองว่าตัวนี้มันค่อนข้างอึดแล้วก็ค่อนข้างหนานะครับ ผมก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าเล่นนะ เราก็เคยทำคลิปของ deck นี้ไปแล้วนะครับทุกคน ครับ แล้วก็อันนี้เขาไม่ใส่ตัวโปเกบอลนะครับ search basic เลยนะเขาใส่ออคิดจั่ว2นะครับผม สาเหตุที่เขาไม่ใส่โปเกบอลอ่ะ ผมมองว่าสกาโมลี่อ่ะมี 2 ใบใช่ไหมครับ ยังไงตัวหนึ่งต้องออกตัวแรกเมื่อเราเล่นคนแรกอยู่แล้วนะครับผม แล้วเราจะเจออีกแค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใส่โปเกบอลมาใบเดียวเนี่ยถ้าเราโปเกบอลออกก่อนเราก็สามารถเรียกตัวสกาโมลี่อีกตัวหนึ่งได้ใช่ไหมครับผม แต่ว่าถ้าเกิดตอนนั้นสกาโมลี่ขึ้นมือมาก่อน แต่โปเกบอลเพิ่งออกมาทีหลัง โปเกบอลใบนั้นจะกลายเป็น dead card เขาน่าจะไม่อยากให้เกิด dead card ในมือเขา เขาจึงตัดโปเกบอลออกไปหมดเลยครับทุกคน แล้วเขาก็ได้ใส่ตัวไอโอโนะมาแทนครับผมว่าถ้าเกิดแบบในมือเขาไม่ชอบเขาก็รีทิ้งรีหาไปเลยก็ได้ครับผม ครับ แล้วก็จะมีไซรัสนะครับมาปิดเกม 1 ใบซาบีน่าอาจจะปิดเกมหรือว่าถ่วงเวลาก็ได้ มีมาขัดขวางฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีคุณจอยนะครับมาคอยคิว 30 ด้วยนะครับผมก็มองว่า deck นี้เป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกนะครับ แล้วมันก็เก่งนะครับผมค่อนข้างอึด ถ้าใครชอบเล่นสายแท้งเนี่ย แต่เราก็มีสกาโมลี่เป็น aggro คอยป่วนนะ ก็มาลองเล่น deck นี้ได้นะครับผม อันดับที่ 7 นะครับผมเป็น deck Snorlax กับ Electivire นะครับผม อันนี้เขาก็ได้ใส่ตัวเซตของ Electivire กับ Snorlax อย่างละ 2 นะครับ แล้วก็ได้ใส่โรตอมมา 1 นะครับผม ทับหน้าก็สามารถเล่นได้ทั้ง 2 แบบเลยเนาะ อาจจะตัวคาบิกอนไว้ข้างหน้าก็ได้นะ แต่ถ้าเอาคาบิกอนไว้หน้าในมือควรมีแบรี่ครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีแบรี่เราอาจจะเอาตัวอันนี้ก็ได้เอเลบูไว้ข้างหน้าก็ได้ทุกคน เอเลบูตัวนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อแปะจี้ไฟฟ้าให้เขาแล้วเมื่อตีไปนะครับนำเอจี้ไฟฟ้าจาก Energy Zone นะมาแปะที่การ์ดใบนี้อีกนะครับผมสมมุติว่าเราเล่นคนที่ 2 ใช่ไหมครับ เราแปะ 1 ตีไปเราแปะอีก 1 ใช่ไหมกลายเป็นมี 2 แล้วนะครับผมพอเข้าอีก turn หนึ่งมานะครับเราอาจจะลงตัวนี้ไปนะครับแล้วก็แปะกลายเป็น 3G ใช่ไหมทุกคน ตัวนี้นะครับ Eligible นะครับผมเมื่อแปะ 2G จะมี damage อยู่ที่ 40 นะครับผม และเมื่อนะครับผมเขาแปะนะครับผม 4G ปุ๊บเนี่ยทุกคนขั้นต่ำ4เนี่ยคือแปะเกินกว่านี้ก็ได้นะครับผมAttack เขาจะบวกอีก 80 กลายเป็น damage 120 เลยนะครับ ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะ turn ที่ 2 เราจะมี 3G ใช่ปะใน turn ที่ 4 เราก็จะมี 4G แล้วครับทุกคน การอัดไปก่อน 40 และอัดอีกที 120 ก็เท่ากับเราทำ damage ได้ 160 เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ในกรณีที่เขาเล่นคนแรกนะแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแบรี่เนาะเราเอาตัวนี้ลงไปตัวแรกนะ คาบิกอนบอกว่าเมื่อแปะ 4G ตี100 เมื่อตีเสร็จเขาก็จะหลับเองนะ เหมือนแบบทำอะไรเสร็จแล้วกินแล้วก็นอนนะทุกคน ครับ แต่เราก็มีโอกาสทอยได้หัวใช่ไหมถ้าเราได้ทอยได้หัวคาบิกอนก็ตื่นครับผม เราอาจจะแปะครบ 2G แบรี่ตีไปก็ได้ครับ เมื่อคาบิกอนตายนะครับผม เราอาจจะแปะจี้ตรงเนี้ยมาไว้ 2 อยู่แนวหลังแล้วเมื่อคาบิกอนตายไปปุ๊บ เราก็อาจใช้ตัววอกเนอร์นะครับผมดึง Energy นะครับจาก Energy ที่อยู่ในสุสานนะครับมาให้ตัว Eligible นะครับผมหรือว่า Electivire เนี่ยตี 120 ได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ ในการที่เขาใส่โรตอมมานะครับมันก็ป้องกันได้หลาย ๆ อย่างนะครับผมเมื่อเขาแปะ 1G ตี 20 นะครับผมแล้วเมื่อเขาตีตัวที่ใส่โปเกมอน2ใช่เขาทำ damage เพิ่มอีก 30 กลายเป็น 50 นะครับผมแล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเขาแพ้ธาตุไฟฟ้าเนาะเขาจะโดนอีก 20 คือตัวโรตอมตัวนี้เอามาพิฆาตพวกตัวสกาโมลี่ก็ได้นะพวกที่บินได้เงี้ยทุกคนเขาจะโดน damage เพิ่มมากขึ้นด้วยครับผม ผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ครับ อันนี้เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเซอร์บี2ออคิดจวด2แบรี่2วกเนอร์2นะครับ8ใบนี้ก็คือสามัญของ deck นี้เลยนะครับผมเขาได้ใส่ตัวล็อกกี้เฮมเมดมา1นะครับเจนเคฟมา2ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ ตัวล็อกกี้เฮมเมดก็ต้องใส่ให้ตัวด้านหน้าอยู่แล้วแต่หลักๆผมมองว่าใส่ให้คาบิกอนมากกว่า นะครับในส่วนของเอ็กติเวียน่าจะใส่ตัวเจนเคฟนะครับผมแล้วเขาก็ได้มี red card ถึง2ใบเลยมาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามให้เล่นยากขึ้นครับทุกคน อันดับที่ 6 นะครับผมคือ deck ลูคาริโอกับฮิปมอนลีครับทุกคน แต่ว่าเขาก็มีความน่าแปลกอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าเขาเป็นฮิปมอนลีที่แปะ1จี้ตี 30 แต่ตีตัวหน้านะทุกคนไม่ใช่แบบแปะ1จี้ตีตัวหลังนะครับผมก็แปลกเหมือนกันเนาะที่เขาเอามาเล่นแบบนี้นะครับผมเขา ต้องการตรงมายืนชนข้างหน้าเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็อาจจะแปะ1ฮิปมอนลีตีไปก่อนใช่ไหมแล้วทับหลังก็จะเป็นตัวมาชาโดแปะที่1ที่มาชาโดยืนด้านหลังขู่ไว้นะ เมื่อฮิปมอนลีตายก็มาชาโดไปสวนก็ได้นะครับผมแล้วก็เขาได้ใส่นะครับผมเนี่ยเซลูคาริโอมาอย่างละ2เลยนะครับ ตัวพวกนี้ต้องอยู่ทับหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ลงไปเสร็จปุ๊บก็อีโวเป็นตัวนี้นะ เมื่อโปเกมอนต่อสู้เราโจมตีไปก็บวก 20 damage ตัวนี้ก็จะกลายเป็น damage 50 นะครับผม ถ้าตัวนี้มีโปเกมอนตายตัวนี้ตีไปแล้วมีลูคาริโอข้างหลังก็จะ damage ทั้งหมดนะครับ 120 เลยนะครับผมมันก็เป็นอะไรที่ดีนะทุกคน เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลสปีด2ออคิจุด2มาเป็น3มันนะครับ การที่เขาใส่ X Speed มา 2 ผมถือว่ามันตอบโจทย์นะทุกคน หลักๆเนี่ยในกรณีที่ deck นี้จะแพ้ส่วนใหญ่จะเป็นที่มาชาโดทุกคน มาชาโดอยู่ข้างหน้าครับ คือถ้าอยู่ข้างหน้าผมบอกเลยเป็นอะไรที่เล่นยากๆมากๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ข้างหน้าและดันเล่นคนแรกอีกเนี่ย ผมบอกเลยว่าโอกาสแพ้มันสูงจริงๆครับ ถ้าเกิดเขาได้ใส่ X Speed มาผมก็มองว่าได้เล่นง่ายขึ้นแน่นอนครับทุกคน ครับเขาได้มีตัวซาบิน่านะครับกับไซรัสนะครับผมมาปิดงานเนาะ แล้วก็มีส่วนของคุณจอยนะใส่มา 2 มาช่วย heal นะครับผม แล้วก็มีตัวล็อกกี้ฮิเมตถึง 2 เมื่อเขาตีมาสะท้อน damage กลับไป ผมมองว่าฮิปมอลีอยู่ตัวหน้าไงเขาต้องรีบตีอยู่แล้ว แล้วก็มาโชโดขึ้นไปสวนใช่ไหมครับ ยังไงเขาต้องรีบตีแม้นเราอาจจะถอยมาแปะจี้เพิ่มได้ เอาตัวอื่นขึ้นไปลุยก่อนอะไรเงี้ยเขาให้เจอ loop เดิมครับผม ผมก็มองว่า deck นี้มันก็เก่งอยู่แล้วนะ ในการเพิ่มพลังและตีนะครับผมแต่ก็มีความน่าสนใจจริงๆที่เขาเลือกตัวนี้มาเป็นเหมือน key man ในการเอาไว้ชนนะครับผม อันดับที่ 5 นะครับผมเป็น deck แลมพาโดสลูคาริโอครับผม แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ซูโดโวโดนะเขาตัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าซูโดเขาต้องเอามาตี EX ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ต้องใส่ EX เนาะเขาก็เลยได้ใส่แค่มาชาโดมา 1 ตัวครับทุกคน ครับทับหน้านะครับ ผมก็มองว่าเป็นใบนี้นะครับผม ยังไงก็ควรเป็นใบนี้อยู่แล้วเนาะ ลูคาริโอล่าง1นะครับ ส่วนมาชาโดนะต้องอยู่แนวหลังแปะ1จี้ทิ้งไว้ให้นะครับผม ตอนแรกนะครับเราอาจจะแปะ1จี้ตัวนี้ตีไปก่อนก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามองว่าฝั่งเราอะตัวหน้าคือตัวเนี้ยโอกาสตายสูงมากเราแปะ1ที่มาชาโดเผื่อไว้ก่อนได้เลยครับทุกคน ไม่งั้นถ้าเกิดเขาตีตัวนี้ตายจริงอะตัวมาชาโดอะเราไม่มีจี้ไปสวนเขานะครับผม ครับแล้วก็ทับหลังนะครับก็จะเป็นตัวแลมพาโดสเนาะ ก็จะลงตัวสเกลฟอสซิลไปก่อนนะครับผมแล้วก็ทางถัดไปก็ค่อยลงตัวนี้นะผมคาร์ดิโดสนะครับผมแปะ1ตี50ผมก็ถือว่า damage แรงนะแล้วแปะแค่1เองทุกคนค่ารีที่2นะครับแล้วก็เมื่ออีโวเป็นแลมพาโดนะแปะ1ตี130ครับผมมีเลือดถึง150นะครับเมื่อเขาตีไปแล้วถ้าเขานับค่าฝ่ายตรงข้ามตายนะครับผมเขาจะทำ damage แก่ตัวเอง50นะครับเพราะฉะนั้นเลือดมี150ทำ damage ตัวเอง50ก็จะเหลือเลือด100ครับทุกคน ผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะ ในการที่เขาเอาไปโขกสับ EX เนี่ย ผมมองมันโหดมากๆครับ หรือว่าถ้าจะแบบเอามาโขกกับพวกโปเกมอนธรรมดาไม่ใช่ EX นะ ผมก็มองว่าตีได้สบายอยู่แล้วครับผม แล้วก็ถ้าเกิดได้รับ buff นะครับจากลูคาริโอนะครับ ถ้าเราตีไปถ้าเป็นโปเกมอนต่อสู้เนอะก็บวก 20 กลายเป็น damage 150 ผมมองว่าน่าจะหาหลาย ๆ ตัวมากันตัวแลมพาโดสตัวนี้ค่อนข้างยากครับทุกคน เขาได้ใส่ตัวโปเกมอน search basic 2ออคิดจุด2มาเป็นสามัญนะครับผม แล้วก็ได้ใส่ตัวโปเกมอนคอมมิวนิเคชัน1นะครับไอโอโนมา1นะครับ อาจจะมาหาร่างของลูคาริโอก็ได้หรือแลมพาโดสก็ได้นะครับผม การที่เขาใส่มาอย่างละหนึ่งผมก็ถือว่ามันตอบโจทย์นะทุกคน แล้วเขาก็มีตัวการ์ดปิดเกมเป็น จิโอนี่1 per damage card นะครับ แล้วก็ซาบิน่านะเผื่อเอาตัวหลังมาฆ่าง่ายๆนะครับผม แล้วก็มีตัวคุณจอย1ใบนะครับ อาจจะเอามา heal นะครับผมเผื่อกันตายเนาะ ครับ deck เนี้ยผมมองว่าเก่งอยู่แล้วครับทุกคน แล้วก็การมาเล่นกับ No EX อ่ะมันก็เล่นได้อยู่แล้วครับ เพราะว่า damage มันแรงครับเนี่ย <laughs> ยังไงมันก็หม่งได้สบายครับทุกคน แล้วถ้าเกิดเราหม่งไปน็อกเอาเขาเลือดเราลด ถ้าเขาตีสวนมาเราค่อยเอามาชโดไปเก็บอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันดับที่ 4 นะครับผมก็จะเป็น deck เกโคงะกับ Origin Form p a l g i a แล้วก็ตัวรีไจนะครับผม อันนี้เขาได้ใส่ตัวเซตของเกโคงะมาอย่างละ 2 เลยครับผมเกโคงะก็ 1 ครั้งต่อ 1 turn นะสามารถยิง 20 damage ใส่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวไหนก็ได้นะครับผม ส่วน Origin Form p a l g i a เมื่อแปะ 3G นะตี 60 นะครับ แต่ถ้าเราทอยได้หัวก็จะอีก 60 ก็กลายเป็น damage 120 เลยนะครับผม แล้วก็ตัวรีไกตัวนี้ทุกคน Ability ของเขานะครับเขาจะไม่โดนเอฟเฟกจากการ Attack เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าโดน Attack ปกติโดน damage ครับทุกคน แปะ 2G ตี 50 ครับ แล้วเขาก็แพ้ธาตุเหล็กเนาะ ครับ แต่อันนี้ผมว่าเป็นที่น่าแปลกใจนะที่เขาไม่ใส่มานะพี่เลยเนาะเขาอาจจะมองว่าเขาสามารถค่อยๆแปะจี้ไปก็ได้ แต่เขาก็ใส่มิที่มาถึง 2 นะทุกคน เพื่อแบบมาสร้างปาฏิหาริย์นะเผื่อจะเอาตัว Origin Form p o k i a ตีตั้งแต่ turn แรกๆเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีตัวไปบอลสบี2เอาคิดจุด2นะครับ มาเป็นสามัญเนาะเขาได้ใส่ไซรัสมาถึง 2 ผมก็มองว่าดีนะ เพราะว่าเรามีเก็กโคงะยิง แล้วก็สามารถดึงขึ้นมาให้ตัว Origin Form p o k i a ฟาดไปก็ได้ครับ ได้ใส่ตัวอิริดะมา 1 นะครับ ผมก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าเอามาช่วย heal กันเอาไว้ครับ แล้วก็มีเจนเคฟถึง 2 เมื่อแปะไว้ก็จะหนามากขึ้นครับ แล้วก็มีตัวโปเกมอนคอมมิชชั่นมา 1 ใบ อาจจะมาหาร่างของเก็กโคงะให้ครบครับผมคืออันเนี้ยเขาเล่นแต่จี้น้ำอยู่แล้วนะ แปะอะไรก็ขึ้นไปลุยได้ ทุกคนก็แล้วแต่จังหวะ แต่ผมก็มองว่าทับหน้ายังไงก็ควรเป็นตัวนี้แหละรีไกนะ หรือว่า Origin Form p o k i a อยู่หน้าเก็กโคงะอยู่ด้านหลังนะครับ คอยแปะจี้แล้วคอยยิงไปประมาณนี้ครับทุกคน อันดับที่ 3 นะครับผมเป็น deck แมกเนโซนกับสกาโมลี่ครับทุกคน deck นี้ผมก็มองว่ามันเก่งนะผมก็ค่อนข้างชอบ deck นี้นะครับผมทับหน้าต้องเป็นสกาโมลี่อยู่แล้วครับผมแปะจี้ติดโปเกมอนทูตีไป 50 damage ครับทับหลังนะครับเขาใช้คอยเหล็กครับเพราะว่าอันนี้เขาจะใช้แต่จี้เหล็กนะครับผมก็ค่อยๆอีโวเป็นแรคอยเพิ่มเอจี้ให้ตัวเองไปเรื่อยๆ เมื่อสกาโมลี่พลาดพลั้งหรือเราต้องการถอยสกาโมลี่แล้วก็ขึ้นไปตีเขาก็ค่อยอีโวตัวแมกเนโซนไปนะครับทุกคน เพราะว่าแมกเนโซนเขาก็มี damage ถึง 110 เลยนะครับ เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะดิสเอจี้ไฟฟ้าของตัวเองออกด้วยนะครับผม เขาได้ใส่ตัวโปเกบอลเซอร์บิ2ออคิดจุด2มาเป็น3มันนะครับ แล้วก็จะมี key card ทั้งหมด 3 ใบ มีเซรัสนะครับ ดึงมาฆ่า GO นี่นะบวก damage ที่ขาดหรือว่าซาบีนาสลับมาตีนะครับผม แล้วก็มีไอโอโนมา 1 ใบนะ เผื่อว่าการ์ดล่างของเมโซนขึ้นไม่ครบนะ เราก็รีมือทิ้งก็ได้ครับทุกคน deck นี้ผมชอบอยู่แล้วนะ ผมก็มองว่ามันเก่งมากๆครับ อันดับที่ 2 นะครับผมเขาเล่น deck เก็กโคงะกับ Origin Form p a l g i a นะครับผมเขาได้ใส่นะเซตของเก็กโคงะมาอย่างละ2นะครับ แล้วก็ Origin Form p a l g i a 1ใบนะครับผมโปเกบอลเซอร์เบสิกเขาใส่2ออคิดจวด2มิที่2นะครับ6ใบนี้ก็จะเป็น3มันของ deck นี้เลยนะครับผม เราได้ใส่สลัดมา1ใบมาปิดงานก็ถือว่าดีนะ ได้ใส่ตัวอิดะมา1ใบมาช่วยฮิวก็ได้อยู่ครับผม แล้วก็มีทีมล็อกเก็ตนะครับ เอามาปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามนะ อาจจะมาคอยดิจี้อย่างนี้ก็โอเคนะครับทุกคน ผมก็มองว่ามันก็เก่งนะ คือ Origin Form Palkia ก็หนา ก็สามารถทำให้ตัวเก็กโคงะอีโวมาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเรามีที่เทพเนี่ย เราก็ทำ damage ได้ตั้งแต่แรกๆ แต่ว่าถ้าเรามีที่ไม่เทพเนี่ย ผมก็มองว่าค่อยๆ แปะไปก็สามารถขึ้นไปลุยได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เขาได้ใส่ตัวเจนเคฟมาถึง 2 เลยมาให้หนาขึ้นทุกคน โอกาสตายก็ยากขึ้นมากๆครับ อันดับที่ 1 นะครับผมเขาเล่น deck เก็กโคงะกับ Origin Form p a l g i a เหมือนกันครับทุกคน ในส่วนของโปเกมอนนะใส่อย่างละ2เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม แล้วก็ส่วนที่แตกต่างนะครับผมก็คือเขานะครับผมได้ลดตัวของทีมล็อกเก็ตไม่ใส่เลยแล้วก็ไปเพิ่มสลัดเป็น 2 แค่นี้เองครับทุกคน ลักษณะการเล่นก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ก็เอา Origin Form Palkia ยืนด้านหน้าไปก่อนด้านหลังค่อยๆ Evo มาเป็นเก็กโคงะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้แปะจี้ที่ตัวหน้าแล้วอาจจะแบบว่า Evo แบบว่าเป็นตัวกบเนี่ยร่าง 2 ไปตีก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็เมื่อเป็นร่าง 3 ก็จะแปะครบ 2 จี้ ยิง 20 ตี 60 ก็ทำ damage ได้สูงสุดก็คือ 80 damage ต่อ turn เลยครับทุกคน แล้วเมื่อตัวกบเราใกล้ตายค่อยเอา Origin Form Palkia ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ผมก็มองว่ามันก็เป็นการ control ที่ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าถ้าเอามาเล่นกับพวก EX ผมมองว่าสู้ค่อนข้างยากครับผม <laughs> แต่ถ้าแบบเราเจอแบบ no EX ด้วยกันน่ะยังไงก็น่าจะ control ได้อยู่แล้วครับ เมื่อผ่านสัก turn 6 turn 7 ไปอ่ะผมก็มองว่าโอกาสที่ชนะ deck เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนผมก็ได้พูด list deck อันดับที่ 1 อันดับที่ 8 ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับจะเอา list deck no EX เนี่ยครับไปเล่นในโหมด global นะผมก็มองว่าโอเคนะ จะเปลี่ยน deck ให้เป็นเว็บ deck meme deck ฮาๆขำก็เล่นได้เลยนะครับผม แต่ถ้าใครนะครับบอกว่าจะเอา list deck นี้นะครับไปไต่ให้เป็น rank Master Ball นะผมบอกว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเป็น deck นะครับของไมเนโซนกับสกาโมลี่หรือว่าแลมพาโดสลูคาริโอนะปรับอีกนิดนึงนะผมก็มองว่าสามารถไต่สู่ Master Ball ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ครับ อันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์แล้วนะศุกร์ที่ 11 นะทุกคน ก็เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะขับรถนะครับกลับต่างจังหวัดเนาะหรือเพื่อนหลายๆคนก็อาจจะแบบขับรถไปเที่ยวสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับเดินทางทั้งขาไปขากลับนะครับโดยสวัสดิภาพนะครับผมโดยปลอดภัยเนาะ ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ happy นะครับเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม โอเคครับทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท 5 ล้านบาท เปิดมากกว่า 5 ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ Line อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย